สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับว่าเทคโนโลยีประกันภัยนั้นสามารถที่จะเสริม พลัง หรือ empower การประกันภัยได้อย่างยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมต่างๆ เรื่องของการให้เกิดพัฒนาการใหม่ๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คำพูดที่ว่า InsurTech and sustainability are the dynamic duo reshaping the insurance landscape, fostering environmental, environmental, social and governance consciousness and resilience in the face of change ก็คือเรื่องของตัวประกันภัยกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับและความยั่งยืนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นดูโอกัน นะครับก็คือถ้าเรามองว่าธุรกิจประกันภัย จะยั่งยืน เราเหมือนกับความยั่งยืน sustainability เนี่ยมันคือสุดท้ายจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะเห็น แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันไปถึงจุดมุ่งหมายตรงนี้ เราก็ต้องทำให้ มีกลไกในการช่วยมัน นะครับเพราะฉะนั้นกลไกที่ช่วยได้ก็คือเทคโนโลยี และข้อมูลนะครับแต่ที่สำคัญที่สุด เราต้องเข้าไปใช้ประโยชน์ จากเรื่องของเทคโนโลยีและข้อมูล นะครับให้อย่างครบถ้วนและก็ครบวงจรที่ผ่านมามันอาจจะ มีการใช้ในบางส่วนแต่ถ้าเราสามารถที่จะใช้มันให้เต็มที่นะครับมันก็จะสามารถทำให้ธุรกิจประกันภัยนั้นสามารถก้าวไปสู่ความยั่งยืนได้ซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญที่สำนักงานคปภ.จะเดินหน้าและขับเคลื่อนสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีและพัฒนานวัตกรรมของธุรกิจประกันภัยอย่างไม่หยุดยั้ง
ผมผมคิดว่าไอ้ตัวการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยจริงๆต้องต้องกลับไปก่อนว่าพื้นฐานของประกันวันนี้เนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนไป
ค่ะ
คือเมื่อวานพูดใน ในฟอรัมอันหนึ่งที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยเรื่องของไอ้ตัว InsurTech เรื่องของ personalize ผมว่านั้นเป็น keyword ก็คือว่าความต้องการแบบเฉพาะตัวของคนมากขึ้น
ค่ะ
ภายใต้พื้นฐานของการที่ท่านเลขาแตะ Big Data เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนะแต่มันมีบริบทของกฎหมายกฎหมายกฎหมายอะไรต่างๆด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ประเด็นก็คือว่าพอเรามองในมิติที่เป็น personalization มากขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ product เอาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเสนอการเข้าถึง นะฮะไปจนถึงเรื่องของ product และในเรื่องของ service
ในอดีตเนี่ยเราไม่มีทางที่จะไป forecast อะไรได้แบบแม่นยำ
ค่ะ
ผมจำได้ตั้งแต่ผมเข้าสู่ธุรกิจประกันภัยมาใหม่ ๆ เราเคยมีในสิ่งที่เราเรียกกันว่า five block นะครับซึ่งเป็นการคำนวณแบบง่ายๆ แล้วก็แบ่งตารางในพื้นที่แต่ละพื้นที่เป็นบล็อกบล็อกบล็อกแล้วบอกว่าแต่ละบริษัทประกันภัยไม่ควรเก็บความเสี่ยงไว้เกินกว่าเท่านั้นเท่านี้ นั่นมันยุคโบราณมากไปแล้ว ยุคสมัยปัจจุบันนี้เรามี digital twin เราสามารถจะจำลองภาพในแต่ละภูมิภาค หรือแม้กระทั่งจำลองภาพประเทศไทยทั้งประเทศนะครับ เรามีภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกเก็บสะสมมาไว้นะครับ โดยจิสด้าโดยไทยคมนะครับ เป็นเวลาย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เอามา compile รวมกันทำให้เราเห็นสภาพความเสี่ยงนะครับ เราเรียกได้ว่าเป็น flood map ของประเทศไทยได้ เราเห็นแม้กระทั่ง contour ว่าที่ไหนเป็นพื้นที่สูงพื้นที่ต่ำ ถ้าน้ำท่วมมาขนาดนี้ น้ำมันจะท่วมสูงขึ้นมาขนาดไหนอย่างไรนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าภาพลักษณ์ของการบริหารความเสี่ยงของประเทศไทย
ค่ะ
การเชื่อมระหว่างโบรกเกอร์กับบริษัทประกัน มันต้องคือ
ค่ะ
seamless ที่บอกอะค่ะว่า end to end นะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้น operation เมื่อกี้เนี่ยพี่ป้องเนี่ยลากเส้นมาพอถึงอาจารย์อาจารย์ลากเส้นมา
ค่ะ
ต้องลากมาต่อกันนะคะที่ตุ๊กพูดถึงเรื่องพัฒนาระบบการเอ็กคุมของระบบงานอัคคีภัย มันไม่ใช่หน้าที่ของบริษัทประกันภัยอย่างเดียวแล้วโบรกเกอร์ต้องรับมาด้วยนะคะเรื่อง
ค่ะ
flight delay โบรกเกอร์เป็นคนที่เจอลูกค้าก่อน เวลาเวลาเกิดปัญหาทุกคนไม่รู้หรอกว่าฉันซื้อกับบริษัทประกันภัยทุกวันนี้นะคะ หนูเนี่ยทุกคนจะเข้าใจว่า ที คิว เอ็ม เนี่ยคือประกันภัย
อืมค่ะ
เพราะว่าตอนซื้อไม่รู้จักประกันภัยไหนใดๆทั้งสิ้น รู้จักอย่างเดียวคือ ที คิว เอ็ม เกิดอะไรขึ้นขออนุญาตนะคะ ทิพยะเมืองไทยเผอิญอยู่บนเวทีนะคะ หรือจุดๆในห้องนี้ก็ไม่สนใจเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ
ที คิว เอ็ม ต้องสามารถ service ได้ อะไรแล้วเขาก็ต้องคิดเสมอเลยว่า เมื่อเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นน่ะเกิดเคลม สมมตินะคะ เคลมรถยนต์ที่จะแจ้งบริษัทประกันภัยไม่ไปอะค่ะ มา ที คิว เอ็ม ก่อน แล้วเราก็ต้องกระจายข้อมูลต่องานต่อไป
โอ้โฮ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกเรียนเลยค่ะ เรื่อง flight delay เนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วบริษัทประกันภัยต้องทำ flight delay ใช่ไหมคะ แต่
ค่ะ
ที คิว เอ็ม ไม่เราเลยเราทำเลยเมื่อให้ลูกค้าเห็นก่อน แล้วก็เชื่อม
อา
งานไปยังบริษัทประกันภัยเพราะฉะนั้นทุกเรียนว่าเรื่องพวกนี้ค่ะ เราในฐานะโบรกเกอร์ไม่อยากให้มองแค่เฉพาะแค่ channel อย่างเดียว
ค่ะ
อยากมองถึงเรื่อง service ด้วย
There's a whole range of consumer survey that shows more and more consumers, especially younger ones, are prepared to pay more to companies that they deem as embracing the sustainability principles. Likewise, the regulators globally, O I C included, have stepped up their effort you know, To nudge, to supervise, to come up with the new guidelines and expectations so that financial institutions will have to take E S G a lot more seriously. And of course, even when it comes to employees, the ability of a company to attract talented new employees in the company, E S G is more and more also one of the considerations. And the reverse is true. There are no shortage of examples of what happened to organizations that were not able to manage the E S G risk well. Yeah. We've seen very sharp drop in valuations of company when they mess up on some of the E S G issues. And we've seen some massive loss in reputations, yeah, across quite a wide range of organizations when the customers in particular take them to task on E S G issues. So there is an extremely compelling case for every organization, both public and private, to want to champion, to want to lead in E S G, because that's becoming an incre- increasingly important focus if you want to grow your business faster, if you want to manage costs, if you want to reduce the risk, or you want to increase the trust.
Where A I is built to manage risk. And this is then combined with the automation. Because the way we envision of the underwriting two point oh, it's not about deploying a model. The way we see it is there are gonna be multiple models that is used to address different pain points that works together within the underwriting journey.